ตกลงเมื่อวานนี้โดนหรือไม่โดนคะ ตกลงเมื่อวานนี้โดนหรือไม่โดน
โดนหอมแก้มหรือเปล่าเมื่อวานหอมแก้มโดนหรือเปล่า
เขินแทนเลยอ่ะขยายความให้นิดนึงเมื่อวานเนี้ย โดนหอมแก้มหรือไม่โดน แล้วเห็นว่ายังไงอะคะ
หนูไม่โดน เขาอะโดน
แหมก็ยังเป็นประเด็นนะคะ เรียกว่ายังถูกแซวอยู่ค่ะว่าหอมแก้มพี่ณเดชน์หรือว่าพี่ณเดชน์มาหอมแก้มญาญ่ากันแน่นะคะ เธอก็ตอบไปแล้วนะคะตามคลิปค่ะ แล้วก็นะคะนี่เธอไปงานค่ะเป็นงานของแบรนด์นะคะ แอดก็มีคลิปค่ะโมเมนต์ในงานมาให้ดูนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปมาณที่นี้ด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
อยากไปเที่ยวสมุทรสาคร แต่ก่อนไปอยากดื่มแบรนด์รังนกแท้ Rejuveneplex สูตร French Collagen ที่มีส่วนผสม
ยัง
อยากดื่มแบรนด์รังนกแท้ Rejuveneplex สูตร French Collagen ที่มีส่วนผสมของ คอลลาเจนจากฝรั่งเศสทำให้ผิวโดดเด้ง สักขวดหนึ่งก่อนไปจ้ะ The Real Nugget Hunter
ไปไหมคะ
คุณสุภา
มีอะไรอยากบอกผ่านโทรศัพท์ไหมคะ เขินแทนเลยอ่ะขยายความให้นิดนึงเมื่อวานเนี้ย โดนหอมแก้มหรือไม่โดน แล้วเห็นว่ายังไงอะคะ
หนูอะไม่โดน เขาอะโดน
ตกลงเมื่อวานนี้โดนหรือไม่โดนคะ ตกลงเมื่อวานนี้โดนหรือไม่โดน
โดนหอมแก้มหรือเปล่าเมื่อวานหอมแก้มโดนหรือเปล่า
เขินแทนเลยอ่ะขยายความให้นิดนึงเมื่อวานเนี้ย โดนหอมแก้มหรือไม่โดน แล้วเห็นว่ายังไงอะคะ หนูอะไม่โดน เขาอะโดน
ก็สรุปนะคะ พี่ณเดชน์นะคะ โดนน้องญาญ่าหอมค่ะ ก็ตามนั้นนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ